สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็อยู่อู่อีสานใต้ครับ โอ้ มาดูกันว่ารถป๋าสุนเอามาทำอะไรที่อู่ทำไมถึงได้เอากลับมาคืนครับ ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมหล่อกว่าเดิมแน่นอน เอามาเมื่อคืนครับ เอามาถึงเมื่อคืนก็เลย วันนี้ช่างก็หยุดครับ แต่ช่างประกอบไม่หยุดครับ ช่างเลิศไม่หยุดกับเขาบ่ ไม่โดนตาโดนยายกับเขาบ่
เย็น กลางวันตัวอะไรตัวตัวจะมีค่
ตอนค่ำนี้เมาปิ่นเลยแหละ เอามาถึงเมื่อคืนครับ
ำตายายร้อน
กลางวันตายายร้อนบ่ค่อยโดนตอนแรงบ่
ตายายเขาขึ้นหลายรอบก็ร้อนกลางวัน
นี่ครับ
เย็น
มาถึงก็ได้สติ๊กเกอร์ใหม่เลย โอ้สวยครับ สติ๊กเกอร์ตัวนี้สวยครับ Truck Thailand Never Die King of Truck อื้อสติ๊กเกอร์ตัวนี้สวยครับ เคซีบัสก็สวยนะ ตัวเดิมติดเคซีบัสครับ เขามาถึงเขาแกะให้ออกเปลี่ยนให้ใหม่เลย สติ๊กเกอร์ตัวนี้แผ่นเท่าไหร่
สองร้อย
เหลือไหม โอ้ยไปติดหลังรถกระบะหน่อย
กำลังสั่ง
เหลือแผ่นสุดท้ายนี่นะ โอ้ยเอาอันนี้มา คนนี้มาให้เขา
ไม่ไปเอากับร้านสบอสสั่งตัวเองก็มันยังไม่มา
สวยเดี๋ยวนี้น่ะ อ๋อเอาไปไหนจ๊ะ นี่ครับรถก็สตาร์ทติดปกตินะครับ รถคันนี้เครื่องสวยมากนะครับ แห้งกริบเลยคันนี้ แต่ทำไมถึงเอามาอู่ เจ โอ แปด อี ครับคันนี้ เครื่องสวยเกียร์สวยนะครับแห้งกริบเลย อันนี้เอาไปใช้งานได้สักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีงานครับมันก็จะมีตามอายุการใช้งานตุ๊กตาหลุดบ้าง ปีกป้ายหลุดนะครับแล้วก็ ระบบ อ่าระบบไฟมันก็ค่อนข้างจะรวนนิดนึง ไม่ใช่อะไรหรอกบางทีเราไปเกี่ยวกิ่งไม้เกี่ยวอะไรครับพวกปลั๊กที่มันหลุดมันโดนน้ำโดนอะไรเนาะ มันติดหมดครับแต่ว่ามันมันวิ่งไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่อันนี้ก็คือ ให้เอาเขาเอามาเช็คให้ด้วย แต่หลักๆเลยเอามาทำสีฝาท้ายใหม่ครับ โดนสึกหนักเหลือเกิน ระบบไฟก็โดนกิ่งไม้บ้างโดนน้ำเข้าบ้างอะไรตามปลั๊กตามอะไร สายกาวหลวมบ้างอะไรบ้าง ที่จริงมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับเนาะ ขอให้รถมันอยู่สวยครับ ภายในอะไรอยู่สวยหมดครับ เจ โอ แปด อี ครับวันนี้ เกียร์เข้าง่ายครับ โอ้ย คลัตช์ต่ำนิดนึง เดี๋ยวคันนี้กลับไปหล่อกว่าเดิมแน่นอนครับ เดี๋ยวจะดูฝั่งนี้ทำไมมันดูโล่งๆแปลกๆ เอาเข้าร่มหน่อย กลับไปหล่อกว่าเดิมแน่นอนอ่ะคันนี้ ใช่ไหม ต้องเอาให้หล่อกว่าเก่าเนาะ <laughs> คิ้วกันสาดมันหลุดครับเดี๋ยวเขาจะติดให้ใหม่ แล้วก็ จะติดคิ้วใต้กระจกตรงนี้ให้ครับ ฝั่งนู้นติดแล้ว ฝั่งนี้เขาแกะสติ๊กเกอร์ออกครับนี่แล้วมันก็เลยมันสีบ่คือกันครับสีไม่เหมือนกัน จะทำบานนี้ให้ใหม่บ่ทำสีใหม่
ใช่
จะทำสีฝั่งนี้ให้ใหม่ครับแล้วก็ติดคิ้วเลสติดสติ๊กเกอร์อันนี้ให้ใหม่ติดกันสาดให้ใหม่
ผมต้องลดสติ๊กเกอร์ลงมา เลยมันทำสติ๊กเกอร์จะแก้
เออ สติ๊กเกอร์นี้ก็ติดให้แล้ว นี่ครับนี่นี่มันต้องเป็นแบบข้างนี้นี่ มาถึงอันนี้ใส่เมื่อคืนนะ
แต่เมื่อเช้าเดินนั่งเล่นเดินเรียงกระจกให้ใหม่เพราะกระจกรวมหลายตัวมันหลุด
อ๋อนี่กระจกเลี้ยงให้ใหม่บ่
แบบพอเล่นกิ่งไม้เยอะเนาะ เอาใส่เพิ่มอีกสอง
<laughs> เลี้ยงกระจกให้ใหม่ด้วยครับ แล้วก็จะใส่คิ้วกันนี้ ให้ใหม่ทำสีประตูฝั่งนู้นใหม่ที่จริงประตูฝั่งนู้นก็ไม่มีอะไรหรอก แต่แกะอันนี้ออกครับนี่มันก็เลย
แกะสติ๊กเกอร์ออกแล้วมันเป็นรอย
อืม มันเป็นรอยครับ
เททำสีใหม่
ทำสีใหม่ เครื่องสวยนะคันนี้
แต่มันไม่มีขอบนี่
อืมแต่ก่อนมันยังไม่มีนะตัวนี้ ดูตุ๊กตาก็ตีลังกามาแล้วเดี๋ยวช่างไฟมาจัดให้ใหม่ครับ เลี้ยวโก้ นี่ผลงานของรถไถของเรา <laughs> ดูอะ
นาฬิกาตรงนี้เดี๋ยวเบี้ยวดัดให้ด้วยได้บางฝุ่นตรงนี้มันตกเอียงลงมาเนี่ยดัดให้ใหม่แล้ว
อ๋อนี่ดัดบังฝุ่นให้ใหม่
เหลือแต่เหลือแต่ไล่ดึงโซ่ให้ใหม่ก่อน
ดูครับ อืมเดี๋ยวจะดึงโซ่ดึงอะไรให้ใหม่
เนี่ยมันมันขาดเพราะรถไถชนแน่นอน
อืม ไม่รู้รถไถชนเรือใดไม่รู้อ่ะ บังฝุ่นอยู่นี่ก็ไม่มีอีก
เพราะเนี่ยดูมันมีรอยมันมีรอยไม่ว่าจะรอยอะไรรอยอะไรเลย
ดูรถไถแหละ
เหมือนว่าเราจับตรงนี้เนาะนี่ข้อข้อเสียที่ไม่อยากจับแบบเนี้ย เวลารถไถชนถ้าไม่ชนไปโดนตัวนี้ชนตัวนี้ปึ้งนี่มันจะขาดตรงนี้แหละ ถ้ามันนี่นี่ขาดยาวแบบนี้
ถ้าถ้ามีบังฝุ่นใหม่
ถ้ารถไปอยู่ ถ้ารถไปอยู่ข้างหลังตัวนั้น
ถ้ามีบังฝุ่นใหม่มาน่าจะน่าจะโดนแผ่นใหม่อ่ะดูแล้ว แต่ของไม่มีอ่ะ
ของหมด
ของหมดครับ
เอาไปละ
เดี๋ยวต้องรอก่อนเผื่อจังหวะบังฝุ่นมาก็น่าจะได้ใหม่อยู่ ดูฝาท้ายครับ โอ้โห ผ่านศึกมาเยอะครับนี่เลย <laughs> ไม่รู้แมคโครหรือรถไถครับก็ธรรมดาครับรถใช้งาน นี่ครับโดนเยอะครับโดนเยอะครับนี่ โอ้ กินเนื้อเหล็กเลยอะ วิ่งลูกลังด้วยวิ่งไรด้วยครับ ฝาท้ายก็ค่อนข้างจะยับหน่อย ก็จัดให้ใหม่ได้เสมอครับ <laughs> หนู ขึ้นไปทำอะไรอีกแล้วหนู อ๋อ บางฝุ่นน่าจะมาอาทิตย์หน้าครับถ้าอยู่ถึงบางฝุ่นใหม่มาน่าจะโดนแผ่นใหม่ ทำสีฝาท้ายให้ใหม่แต่ฝาข้างยังสวยอยู่ จัดพวกไฟตุ๊กตาพวกอะไรให้ใหม่ครับ แต่เครื่องเกียร์คันนี้นี่สวยมาก แห้งกิ๊บเลยอะ แห้งจนสนิมขึ้นตามแป๊บเลยอะ เหลือทำอะไรอยู่วะ
ตะเอาเบอร์สิบสองให้หน่อยดิ
เบอร์สิบสอง วันนี้ช่างหยุดครับแต่เท่าแก่ไม่หยุดครับ เดินวนไปวนมาก็เอาคันนี้มาทำ แต่ วันก่อนที่ไปมัน ฟิวมันขาดหรือฟิวมันหายเนี่ยสตาร์ทไม่ติด <laughs> ก็เลยเท่าแก่
ไปถึงจี้แค่ไปถึงก็แค่จี้ดูเอง แต่มันไม่มีไฟเลย
เออ มันจอดนานครับช่วงนี้ ก็เลยเท่าแก่ไปทางนั้นพอดีไปดูให้แล้วก็เลยเอามาทำให้ใหม่เลย โอ้คันนี้สุดจัดเลยอะคันนี้ คันนี้เมื่อก่อนเก้าสิบกว่านะครับทุกวันนี้น่าจะล้านแล้วมั้งถึงล้านไหม
ล้าน
ถ้าสภาพนี้ตอนนี้นะ
ล้านสองหมื่น
ประมาณล้านสองหมื่นครับ ตอนนี้สภาพนี้นะ
เอ้ยอันนี้หน้าเลทมันอยู่ประมาณล้านสามหมื่น
ล้านสามหมื่น
แปลงหน้าล้านล้านล้านห้าหมื่น
ถ้าแปลงหน้าล้านห้าหมื่นครับ สภาพนี้นะครับเมื่อก่อนคันนี้ล้านกว่าเอ้ยเก้าแสนกว่าครับคันนี้ แม่โชคดีไปซื้อตอนรถถูก
นี่ภายใน วี ไอ พี ด้วยนะ
<laughs> เออคันนี้ภายใน วี ไอ พี แบบเต็มนะครับเต็มระบบคันนี้ แต่ด่วนสองตัวด้วย หน้าเลดชุดหน้านี้เงาหมดนะครับแคปเลดบางฝุ่นจัดเต็ม บางคันก็ตามงบนะครับ ทำ วี ไอ พี ก็ไม่ได้ทำให้เต็มขนาดนี้นะครับ คันนี้จัดให้หนักๆเลย
มันมีราคาให้เลือกอยู่แต่ได้เต็มแบบนี้ไม่ได้ภายในก็
โอ้จันเจ้า ใส่อันนี้ไม่เข้าเออ
หมื่นหนึ่ง
นี่ตุ๊กตาก็ร่วง ดูครับภายในคันนี้เต็มจริงๆ เต็มหมดเลยนะครับ ห่อคอนโซลให้ด้วย นี่คิ้วกันสาด ปีก ป้าย อันนี้แม็กมันตั้งคลาสต่ำพูดไหมเสียน
ช้าต่ำ
เออมันตั้งลงจนแบบยกขาไม่ได้ยกไม่กระโดดเลยอะ
แต่ผมชอบตัวแบบเนี้ย
ฮะ
โดดโดดแบบนี้ชอบมันแรงดี
แรงเลย นู่นถอดปลายลงมาเชื่อมแล้วนู่น
แต่ถ้าคนยังไม่ชินไง
นั่นแหละ
แต่รักให้
นี่จะเอามาเชื่อมให้แล้วเดี๋ยวนี้
มันตก
อันนี้มันหักครับหักตอนที่ผมไปขับวันนั้นแหละ
โอ้ยต้องอาบน้ำหรอกอยากน้ำทำไร
ตุ๊กตาก็รวม <laughs>
ตรงนั้น
แต่คันนี้เอาไปตั้งแต่ใช้นี้ไม่เคยได้ซ่อมอะไรเลยนะ ไม่เคยเป็นไรเลย ดีมากคันนี้ เครื่องนิ่มครับเกียร์นิ่มเข้าง่าย สายไฟอะไรขาดไม่รู้นะเกาะกิ่งไม้เกี่ยวกิ่งไม้อะไรเคยเหลือบ่ <laughs> มีแต่ขาแรงด้วย <laughs> เมื่อเช้าเรียงกระจกให้ใหม่แล้วครับติดคิ้วข้างนี้แล้ว เดี๋ยวกลับไปรอบนี้นี่รอกับเก่าแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ ก็เป็นการบริการหลังการขายของอูครับ โอ้ย เป็นบริการหลังการขายดูแลให้ครับ ขอแค่ลูกค้าบอกว่าทำอะไรก็ เท่าแก่จัดให้ครับ โอ้คันนี้บังฝุ่นน่ารักแต่
เจ้าของสั่ง
เจ้าของก็สั่งแบบนี้นะ อันนี้นางรองนี่
นั่งลง
<laughs> คันนี้บังฝุ่นน่ารักมากเลยครับ
ลูกค้าบอกว่าสิบเซนแอบแอบยื่นออกสิบสองเซน
อ๋อลูกค้าบอกสิบ แต่ อู เอฟ สิบสองครับ
กินดานมา
ฮะ
กินดานมา
อ๋อดินดานมาอีกแล้ว รถดำซิ่งดินดาน <laughs> ก็เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอคันนี้อีกไม่นานเพราะว่าช่างจะมาทำไฟให้ที่อู่ด้วยก็จะให้ ไล่ดูสายดูอะไรด้วยครับ บางทีน้ำเข้าปลั๊กหลวมสายดินหลวมเนาะ ก็ตามอายุการใช้งานครับที่จริงเอาไปไม่ค่อยได้เปิดนะ ไม่ค่อยได้เปิดหรอกแต่มันโดนฝุ่นโดนน้ำโดนกิ่งไม้เนาะ อีกตัว
มันจะเพี้ยนหรือไม่บางทีเรายังไม่ได้เล่นดูบางทีอาจจะ กับโทรศัพท์อ่ะ
เออ
ถ้าเราเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นมันเพี้ยนเหมือนกันนะ
โทรศัพท์ไม่ได้เล่นหรอกไอ้นี่มีแต่เปิดก็ปล่อยให้มันวิ่งเองของมันอ่ะ
อ๋อถ้ามันนี่มันตัดเหมือนกัน ถ้าถอดแบตทำอะไรอ่ะ
<laughs> อ๋อ แต่ไม่เคยได้ถอดแบตหรอกคันนี้ แล้วคนบอกว่าแปด อี กินน้ำมันไหม ผมบอกไม่ได้หรอกครับหลักๆนี่นี่มันอยู่ตรงนี้
อยู่กับขา
<laughs> อยู่อยู่กับขาคนขับ
สำคัญที่
เออ
สำคัญที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยแหละ
เออ หลักๆเลยใครอยู่หลังพวงมาลัยครับนั่นแหละ ลองเหยียบหนักๆว่ะครึ่งวันแค่นั้นแหละหมดพันหนึ่งอ่ะ ไอตัวนี้น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่มั้งตุ๊กตาตัวนี้ <laughs> หลุด ต้องรอช่างไฟช่างไฟมาวันไหน
โอ้โหแต่คุณโดนตายเลย
โอ
ว่าจะมาวันนี้โดนตา
้ ช่างไฟก็โดนตาโดนยายอีกครับ
เดี๋ยวก็โดนที่เดียว
<laughs> สีชมพูสีสันสวยงามมากกันนี้ รถหล่อของประคุณชัย
นะ รบรบกวนเอาคิมล็อกกับเบอร์สิบให้หน่อย ตัวทีก็ได้
ชิมลบ
ตัวทีเบอร์สิบกับคิมล็อก
นี่นะ
เนี่ยเอาเยอะนะเบอร์แปดมั้ยเบอร์สิบหรือเบอร์แปด นี่ขนาดไซส์ตัวสามร้อยนะถ้ามิชลิน พันเจ็ดนี่
โอ้ยตัวแค่ไหนก็ไม่เหลือ <laughs> ตกหมด
หาตูนครับ เอามิชลินให้หน่อย
ไหนอยู่ไหน
เอามิชลินอยู่ในรถเลย
อ๋อ
อาจจะที่หลุด
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้ช่างไม่ได้ทำงานนะครับก็จะเงียบเหงาหน่อย
ไหนมีการกู้เงินหน่อยที่จะไปเอารถเกี่ยวอ่ะ
<laughs>
มีตาหนักกันเยอะ
ไหนลงมายัง อ่ะรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ